สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะ มาหยอดปุ๋ยนะคะ มื้อนี้มาหยอดปุ๋ย บ่อนที่มันบ่งามนะคะ แบบเฮาหว่านเทื่อก่อนมันบ่ทั่วเนาะ มันบ่ถืก มาหยอดใหม่อีกรอบหนึ่ง มันก็สิมีบ่อนถืกบ่อนบ่ถืกเนาะ บ่อนตรงที่เฮาสำใหม่มันก็อาจสิยังบ่ขึ้น เฮาก็สิมาหยอดใส่เพิ่ม นี่ แต่ก่อนเป็นหนองไม่มีต้นข้าวนะคะ เราสำไปได้ประมาณ 15 วันแล้วก็เริ่มติดแล้วพี่น้อง เริ่มแล้ว เริ่มติดแล้ว นี่ เฮาก็สิเอามาหยอดใหม่ 5 ไร่ขึ้นมา เฮาก็ใส่สองถัง เอามาหยอดเฉพาะตรงที่มันบ่งามเนาะค่ะเนาะ ปุ๋ยบ่ถืกรอบก่อน นี่ มาหยอดตัวที่มันบางๆ แบบนั้น นี่พี่น้อง 5 ไร่ก็ใส่สองถัง พอหยอดสองถัง <laughs> พอดีปุ๋ยเหลือแต่รอบก่อนนะคะ ซื้อมาแปดสอบ เหลือสองสอบพี่น้อง เหลือสองสอบครึ่งอีกต่างหาก ก็เลยมาหยอดใหม่ วิธีการใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้ก็ใส่แต่คุอย่างเดียวพี่น้อง ลงท่าเลย แต่ช่วงนี้ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะพี่น้อง มีเครื่องทุ่นแรงขึ้นมาหลาย แต่ก่อนก็ใช้รถไถเดินตามนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องทุ่นแรงขึ้นมาเยอะ ว่าจะเป็นเครื่องพ่นปุ๋ย เครื่องหว่าน โอ้ เริ่มตันแล้ว นี่ โอ้ ปานนั้นว่าดูดน้ำมาใส่ น้ำไปใส่นี่ นี่ ใส่เต็กบ่ เสิร์นแม่จุ่ม เลาะป่าบ่ หยอดต้นบ่อนเฮาสำนะคะพี่น้อง บ่อนมันบ่งาม 5 ไร่ใส่สองถังอันนี้แหละค่ะพี่น้อง ลูกหยอด หยอดอันนี้ หยอดใส่ <laughs> คอยแบกปุ๋ย แบกปุ๋ยนะคะ แบกปุ๋ย ไอ้คนน้อยก็ย่างเลาะอยู่พี่น้อง เห็นบ่ ย่างเลาะมาหาพ่อกับแม่ โอ้โห พี่น้อง นี่ กำลังเริ่มเขียวได้ที่ เดี๋ยวกลางเดือนหน้าก็เริ่มน่าสิตั้งท้องนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เดือนครึ่งแล้ว ที่กลางเดือนหน้าก็น่าจะตั้งท้อง นี่ อันนี้จากที่เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นบ่อนะคะ แล้วเราก็มาสำเอา นี่ ก็เริ่มจอดกันแล้วพี่น้อง มามื้อนี้ ก็เลยพากันมาใส่ปุ๋ย มาหยอดใส่ตรงที่มันแบบเฮาใส่บ่ทั่วเนาะ นี่ โอ้ย คนน้อยหน้ายูแล้วพี่น้องเอ้ย ปวด โอ้ หน้ายูแล้ว น้องเดีย น้องเดียข้ามมาฝั่งนี้ ข้ามมา ข้ามมาลัดแม่ฝั่งนี้ เร็วๆ เฮ้ย ข้าวกำลังสวย โอ้ งัวก็มาเล็มพี่น้องเอ้ย ท่อนนี่ก็สิอยู่ประมาณ 7 ไร่ 8 ไร่นะคะนี่ 8 ไร่ 9 ไร่นี่แหละ อะไรนะครับ ไข่อะไรครับ ไข่เตอลูก กะเลยไข่เต่ามาเหอะอีแม่มึงดู โอ้ย มาเบิ่งดู เบิ่งดู เอานำข้าวเฮานี่เหรอ กะเลยไข่เต่าเป็นแบบเลือไข่เต่านี่ กะเลยไข่เต่าอ๋อ ไหนไหนไหน อ๋อ ตกซ้ำ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง โอ้ย แม่ลืมจะเอาไข่เต่า พี่น้อง ไข่เต่า เอาบอกเอฟซีหน่อย บอกเอฟซีหน่อย ไข่เต่าครับ
ไข่เต่าครับ
ไข่อะไรนะ น้องเดียเก็บมาจากไหนก็บอกเลยไหม
เก็บมาจากข้าวครับ
ครับผม
มันติดอยู่ในข้าว ผมก็เลยลงไปเอาครับ
ครับ มาพูด พูด อ่ะ นี่เดี๋ยวอีแม่ถ่ายเยอะแล้ว
นี่ มัน
เก็บจากตรงไหน เก็บจากตรงไหนเอาเปล่า